สวัสดีมิตรรักแฟนเกม FC Mobile นะครับ ตอนนี้อยู่กับ Last Eleven นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาแต้มแรงค์วนลูปขึ้นขึ้นลงลงนะครับสำหรับปัญหาเนี่ยผมว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะประสบพบเจอแน่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือกลางหรือ หรือมือเก๋านะครับ เจอแน่ๆ แต่ว่าบางท่านอาจจะแก้ได้แล้ว แต่ในคลิปนี้ผมจะขอพูดสำหรับคนที่หาทางแก้ไขนะครับ เราจะมาดูกันว่าไอ้ปัญหาแต้มแรงค์วนไปวนมาเนี่ยมันเกิดปัญหาจากอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางแก้ไขเป็นอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยฮะ มาเข้าเรื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอธิบายก่อนว่าไอ้การเกิดแต้มแรงค์วนเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง แล้วมันมันมันเกิดได้ยังไงเป็นยังไงหน้าตา ก็คือลักษณะดูจากรูปนะครับ จะมีกราฟขึ้นฟันปลานะครับ แสดงว่าผมชนะ ผมแพ้ ชนะ แพ้ ชนะ บางคนชนะหนึ่งแพ้สองนะครับ มันทำให้แต้มแรงค์มันวนครับ มันขึ้นขึ้นลงลง อีกอาการหนึ่งที่มันข้อสังเกตหนึ่งก็คือเวลาเราชนะเนี่ยเราได้แต้มน้อยครับ แต่เวลาแพ้เนี่ยเราเสียเยอะ บางทีชนะได้ เจ็ดแปดพัน เก้าพัน เวลาเสียเสียเป็นหมื่น มันทำให้เราดันแรงทีเนี่ยแพ้หนึ่งนัดมันต้องชนะถึงสองนัดเพื่อจะได้แต้มคืนมา เนี่ยคืออาการแต้มวน อ่า ทีนี้ เรามาดูปัญหากันว่าปัญหาของแต้มวนเนี่ยมันแบ่งบ่งบอกเป็นสอง สองแบบนะครับ แบ่งออกเป็นสองแบบนะ ปัญหาแต้มวน ปัญหาที่ควบคุมไม่ได้และควบคุมได้ เดี๋ยวผมไปที่ตัวควบคุมไม่ได้ก่อนแล้วกัน คำว่าควบคุมไม่ได้หมายถึงเราไม่สามารถจัดการอะไรมันได้เลยนะ หมายถึงว่าควบคุมยากนะ คือเรื่องของอินเทอร์เน็ตครับที่เราใช้ความเร็วความแรงอะไรเงี้ยมันอยู่ที่เราจ่ายเงินเนาะ เราอยากจะแก้เราก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มแต่ว่าบางทีจังหวะเราไปเจอต่างชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เน็ต ping เน็ตอะไรครับ ตัวนี้เน็ตเป็นอะไรปัญหาที่เราแก้ยากครับ แล้วก็โปรช่วยเล่น เราเวลาเราเจอโปรเนี่ยมันจะแก้ยาก แก้ไม่ได้เพราะเราต้องแพ้แน่ๆนะครับ สองอย่างนี้ควบคุมไม่ได้ เราผมขอไม่พูดถึงตัดไปเลยแต่บอกให้รู้ไว้ว่ามันคืออะไร ทีนี้มาถึงปัญหาที่เรา ควบคุมได้แล้วกัน ข้อแรก สภาพร่างกายและจิตใจไม่พร้อมเล่น อ่า อันนี้คือ อันเนี้ย เป็นพื้นฐานเลยครับ ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราควรจะต้องพร้อมเล่น พร้อมเล่นในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงสภาพแวดล้อมด้วยนะครับ สภาพจิตใจภายในเราด้วยนะครับ เราใจเราพร้อมไหม ร่างกายพร้อมไหม บาดเจ็บหรือเปล่า หิวข้าวไหม ปวดฉี่หรือเปล่า อีกที่สำคัญคือสภาพแวดล้อมเนี่ยนะครับ เวลาเล่นเนี่ยอยากจะให้ให้ให้โฟกัสนะ แล้วก็มีเวลาเล่นสัก ห้าเกมติดต่อกันหรือสามเกมติดต่อกันอย่างน้อยนะครับ โดยที่ไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นปัจจัยที่เราควบคุมได้ เราแก้ได้นะครับ อันที่สองเราเล่นเยอะไปครับ เล่นวันหนึ่งเล่นสิบเกม ยี่สิบเกม เยอะไป มันทำให้เราล้า แล้วก็ไอเดียในการสร้างสรรค์เกมมัน มันจะหายไป อันนี้คือปัญหาที่เราควบคุมได้ข้อที่สอง นะครับ นี่แหละ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ เรามาถึงแนวทางการแก้ไขนะครับ ไปอย่างไวนะ มีเนื่องจากมี เอฟ ซี บ่นนะครับ ผมพูดเยอะพูดวนไปวนมานะครับ เอาไปที่แนวทางการแก้ไขนะครับ ข้อแรกนะ เราต้องตั้งเป้าหมายในแต่ละซีซั่นว่าเราจะไปจบที่แรงค์ไหน อันนี้ชัดเจนนะครับ ตั้งเป้าหมายก่อนว่าเราจะเอาแรงค์ไหน อันที่สอง เราเอาเป้าหมายที่เราตั้งเนี่ย เอามาแปลงเป็นระบบในการเล่นเกมของเรา อ่ะ เพื่อนอาจจะงงว่าระบบคืออะไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมทำให้ดู ข้อที่สาม ต้องมีวินัยจากการตั้งระบบที่เราเล่นนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูทั้งหมดเลยว่าคำนวณจริงเป็นยังไง แล้วตัวอย่างที่ผมผ่านมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูเลยฮะ เรามาเริ่มตั้งเป้าหมายกันก่อนนะครับ ซีซั่นนี้นะ ผมเริ่มที่ตำนานหนึ่งคือ เก้าร้อย เค นะครับ แต้ม เก้าร้อย เค นะครับ ผมตั้งเป้าเลยนะครับ ผมจะไป เอฟ ซี Champion สอง เอฟ ซี Champion สอง เท่าไหร่ครับ ใช้ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน K นะครับ อ่า ตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บเนี่ย เรา เรามาลบกันว่า ไอ้ระหว่าง เก้าแสน เนี่ย ไปถึง หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านเนี่ย ลบกันออกมาแล้วนะครับ มันได้เท่าไหร่ นะฮะ ลบกันมาแล้วมันได้ สองแสนห้า แตะ สองแสนห้าหมื่น แต้มนะครับ ทีนี้เราเก็บ สองแสนห้าหมื่น แต้มไว้ก่อนนะครับ เราเอา สองแสนห้าหมื่น แต้มเนี่ยตั้งไว้ แล้วเอา เก้าพัน เก้าพัน มาจากไหน เก้าพัน มาจากจำนวนแต้มที่เราได้ต่อหนึ่งเกมที่เราชนะนะครับ อันนี้ผมเอาค่าเฉลี่ยมานะ เพราะบางคนอาจจะได้ หกพัน แปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่ง แล้วแต่นะครับ ผมเอาค่าเฉลี่ยมาที่ เก้าพัน เราเอา สองแสนห้าหมื่น ตั้งหารด้วย เก้าพัน ผลลัพธ์ออกมาจะได้ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด โดยประมาณ แสดงว่าต้องต้องการชัยชนะ ยี่สิบแปด แมตช์ ในหนึ่งซีซั่นนะครับ ทีนี้เราไปไงต่อ ในหนึ่งซีซั่นเนี่ยเรามี สามสิบ วันถูกไหม เรา สามสิบ วันตั้งหาร ยี่สิบแปด แสดงว่าวันหนึ่งอ่ะเราจะต้องชนะอย่างน้อยๆนะครับ หนึ่ง แมตช์โดยที่ไม่แพ้เลย ง่ายไหมฮะ คือเราแค่ชนะวันละหนึ่งแมตช์ สามสิบ วันในหนึ่งซีซั่นเราก็จะขึ้นจาก เก้าแสน ไป หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้าน จากตำนานหนึ่งสู่ เอฟ ซี Champion สอง นะครับ อันนี้โคตรง่ายนะครับ เป็นหลักการและทฤษฎีนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้มันย่นเวลาเร็วกว่านั้น เอาหารวันที่น้อยลงครับ วันที่เราเล่นแรงให้น้อยลง เราก็อาจจะต้องชนะวันหนึ่ง สอง แมตช์ สาม แมตช์แล้วแต่นะครับ ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ เป็นการสร้างระบบในการเล่นเกมของเรานะครับ เพื่อให้เรา ไม่ได้เล่นแบบไร้จุดหมาย แล้วก็หัวไม่ร้อนด้วยนะครับ เพราะเราเล่นตามระบบที่เราสร้างไว้ อ่ะ คือหลักการง่ายๆนะครับ คุณตั้งเป้าก่อน คุณจะไปไหนในซีซั่นนี้จะไปแรงค์ไหนนะครับ คุณได้ตัวเลขบวกลบระหว่างแต้มแรงค์ที่มันต้องการอยู่นะครับ เอาตัวเลขมาตั้งหารด้วย เก้าพัน ก็คือแต้มต่อต่อแมตช์ที่เราชนะ พอได้จำนวนเท่าไหร่ปุ๊บเนี่ย เราก็เอาแต้มนั้นมาตั้งหารด้วย สามสิบ วันของการเล่นแรงค์นะครับ เราก็จะได้จำนวนเกมที่เราต้องชนะต่อวันออกมา ในที่นี้ที่ผมทำมานี่ก็คือเราต้องการชนะแค่วันละหนึ่งเกมเท่านั้นเอง เราจะขึ้นจาก เอฟ ซี แชมป์ ขึ้นจากตำนานหนึ่งไป เอฟ ซี Champion สอง อย่างแน่นอน นะครับ มาครับเรามาดูของจริงกันว่าที่ผมทำระบบแล้วบันทึกไว้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เราไปไวเลยนะครับ อันนี้คือของเก่าที่ผมเล่นนะ ดูแถวบนนะครับ ที่เป็นตัวเลข สิบห้าถึงยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือจำนวนวันที่เหลือในซีซั่นนั้นนะครับ ที่ผมบันทึกไว้ ส่วนแถวซ้ายมือนะครับ จะเป็น ผลการแข่งขันครับ ก็คือชนะเสมอแพ้ แล้วก็อีกอันก็คือไปเจอโปร เจอ ระบบเกมที่มันค้างอะไรเงี้ยครับเล่นแล้วมันหลุดอะไรเงี้ยก็จะจดบันทึกไว้ด้วยนะครับ อ่า ส่วนไอ้ตัวขีดๆเนี่ยเป็นบันทึกผลครับว่าในวันนั้นๆเนี่ยผม ชนะไปเท่าไหร่แพ้เท่าไหร่แล้วก็ เสมอเท่าไหร่นะครับส่วนข้างล่างสุดแถวล่างสุดที่เป็นตัวเลขเก้าสิบก็คือเป็นจำนวนเกมต่อวันที่ผมตั้งเป้าไว้ผมจะเล่นวันละสิบเกมอันนี้ระบบที่ผมสร้างนะเพื่อนอาจจะไปใช้ระบบอื่นก็ได้ครับเล่นสามเกมห้าเกมเจ็ดเกมก็ได้ได้หมดนะฮะ ผมตั้งเป้าไว้ที่สิบเกม แล้วก็มีเงื่อนไขด้วยที่ว่าถ้าผมชนะสามแมตช์ผมก็จะเลิก ชนะสามแมตช์เลิกนะครับแพ้สามแมตช์เลิกเหมือนกันแต่เสมอเล่นไปเรื่อยๆจนครบสิบเกมนะฮะ สังเกตได้ว่าบางวันเนี่ยมันเล่นไม่ครบเพราะว่าผมแพ้ก่อนบางวันอาจจะเล่นครบบางวันเล่นไม่ครบแล้วแต่นะครับ อ่า ทีนี้ไอ้ตารางนี้มันดียังไงพอเราบันทึกผลเนี่ยให้ไปดูช่องสุดท้ายครับแถวสุดท้ายสุดเลยนะฮะที่มีตัวเลขสามสอง ยี่แปด สามห้านะครับสามนะ ก็คือเป็นจำนวนเกมที่เราชนะในซีซั่นนั้นๆนะครับผมชนะสามสิบสองเสมอยี่สิบแปดแพ้สามสิบห้าแสดงว่า ผมแพ้เยอะนะครับแพ้เยอะซีซีซั่นนี้ผมไม่ขึ้นนะฮะผมได้ เก้าแสน นะครับไม่ขึ้นล้านนะครับ ก็ รวมเกมทั้งหมดที่ผมเล่นนะแถวล่างสุดที่วงกลมไว้คือเลขเก้าสิบแปด แสดงว่าครึ่งซีซั่นเนี่ยผมเล่นวันละสิบเกมผมก็ได้ประมาณเกือบร้อยเกมนะครับก็ถือว่า อันนี้เป็นตารางที่เป็นระบบที่เราคำนวณมาแล้วนะครับว่าเราเล่นตามนี้ ถ้าเรามีวินัยเล่นตามนี้เลยนะครับแพ้ให้หยุด ชนะเท่าไหร่ตามที่เราตั้งเป้าไว้ให้หยุดนะครับแต้มแรงเราจะไม่วนไปวนมาครับมันจะเป็นไปตามแผนเลยครับ อย่างที่คำนวณไว้ที่ผ่านมาก็คือเราต้องการเล่นแค่วันละหนึ่งเกมชนะหนึ่งเกมเท่านั้นเองใช่ไหม แต่ถ้าเราแพ้เราก็ต้องเล่นคืนสองแมตช์เพื่อที่ชนะแต้มคืนมานะครับแต่ถ้าเราแพ้เกินกี่แมตช์ที่เราจะพอล่ะเราต้องตั้งเองอันนี้อยู่ที่เราตั้งเองนะครับชนะกี่แมตช์เลิกแพ้กี่แมตช์เลิกแล้วเราจะประสบความสำเร็จแน่นอนในการลงแรงแล้วก็แต้มไม่วนนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับแนวทางการแก้ไขแต้มแรงค์วนลูปนรกขึ้นขึ้นลงลงนะครับก็เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกรอบนึงสั้นๆเลยนะครับอันแรกคุณตั้งเป้าหมายก่อนว่าซีซั่นนี้คุณจะไปแรงค์ไหนแล้วเอาเลขส่วนต่างที่ได้จากแต้มแรงค์ที่มันเราจะต้องไปอะครับเอามาคำนวณหาจำนวนเกมที่เราต้องชนะในซีซั่นนั้นๆนะครับแล้วเราก็เล่นไปตามนั้นตั้งระบบต่อวันว่าเราจะเล่นวันละกี่แมตช์ชนะกี่แมตช์เลิกแพ้กี่แมตช์เลิกนะครับสุดท้ายแล้ว เราต้องมีวินัยครับเราเล่นเรามีวินัยปุ๊บยังไงมันก็เป็นไปตามแผนอย่างง่ายๆนะครับอย่าง น้อยๆเลยนะเราตั้งเป้าจาก ตำนานหนึ่งใช่ไหม ขึ้นไป เอฟ ซี สองใช่ไหม ต่อให้เราไม่ได้ไม่ได้ครับอย่างน้อยมันก็ขึ้นล้านครับเอาตรงๆขึ้นได้แน่ๆนะครับก็อยากฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แน่ๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ทั้งมือใหม่มือเก่านะครับ มือกลางนะแต่มือเก่าเนี่ยผมว่าน่าจะแก้ปัญหาได้แล้วเพราะคุณชนะเยอะมากนะครับไม่เป็นไรก็หวังว่าเป็นประโยชน์แน่ๆถ้าเพื่อนๆมีอะไรอยากจะคอมเมนต์อยากจะถามหรือมีวิธีการแก้แต้มแรงค์วนเนี่ย ที่ดีกว่านี้หรืออยากจะเสริมส่วนไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากให้กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วเจอกัน